ดีครับนะครับ รถขนดินปลูกหนุ่มนอนนาช่วงนี้ก็มีแต่ได้ซ่อมครับมา แอร์ครับมื้อนี้มาเฮ็ดแอร์นำ ช่างใหม่นครศรีสมเด็จนะครับ ตรงข้ามร้านปรีชาพาณิชย์สาขาศรีสมเด็จนะครับ เฮ็ดเทิงยางครับพี่น้อง ยางก็เฮ็ด แล้วก็ เฮ็ดแอร์พร้อมครับฝีมือนี่หลากหลายครับซ่อมโทรศัพท์ก็ได้ แล้วก็ว่าสิเป็นตีกลองก็ครับนี่มือกลองเด้นี่ตะกี้อยู่วงหยังก่อ
นะครับ <laughs>
ตะกี้อยู่วงหยัง
หมอลำซิ่ง
หมอลำซิ่งครับ หางเครื่องเซตมาหลายคนแล้ว
เอ้า
เต้นแล้วเต้นเสร็จเต้นเสร็จอย่าไปคิดลึก
มันปั่นบักน้อย
กำลังปั่นอยู่ ตอนนี้ส่งลูกชายไป
ๆปั่นมวยแท่น
กำลังส่งลูกชายไปหัดซ้อมตีกลองอยู่แล้ววะ ก่อนที่ซ้อมตีกลองไปหัดหูดซิปให้หางเครื่องก่อน
เลิกเรียนมากมาใส่นี่เราบ่ลงโป๊งเปียงปั่นน้อย
จักเป็นจังไหนตีอันนี้เฮาสิจั่งใดก็ขั้นตอนต่อไปนี่เอาไว้ แบ็คแล้วบ่ดูดอากาศออกแล้วแน่เนาะ
ดูแบบก็ยาเขา
ดูดอากาศออกเพิ่นก็สิปล่อยน้ำยาครับบัดนี้ นะครับ มีปัญหาเรื่องแอร์เรื่องรถนะครับ มาได้นี่ศรีสมเด็จเฮานะครับ นี่ครับ เบอร์โทรกันนี่ละนี่เบอร์นี่ นี่ครับ ช่างใหม่นะครับยางแตกยางรั่วบริการนอกสถานที่ เราเฮ็ดรถดีอยู่ครับตั้งแต่แม่นกับเราขั้นก่อนก็เอามาเฮ็ดอยู่นี่ล่ะนะครับ มาเฮ็ดแอร์ตู้แอร์มันรั่วนะครับ รถใช้งานก็หลายก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ผมก็แล่น มีแกบมี ฝุ่นนะครับ มันเฮ็ดให้ระบบแอร์นี่ก็ทำงานหนักแล้วก็ พังไว
ยาเขา
<coughs> นะครับกำลังอัดน้ำยาเขาครับ ตอนนี้กำลังเปิดร่องระบบแอร์นะครับ ช่างใหม่เราจัดการให้ อันนี้เด้ อ๋อนะครับ นี่กำลังอัดน้ำยาเขานะครับไปเพื่อการ ฉีดน้ำที่ยังก็
น้ำให้ค่อยฮอด
ใส่ค่อยห่อน บ่ให้มัน
มันคือน้ำยาเขา
อ๋อให้มันดูน้ำยาเขาดี
แล้วก็อัด
นะครับ นี่แหละครับ วิธีการเติมน้ำยาแอร์เพิ่นนะครับ นี่ผมก็เพิ่งเคยเห็นได้นี่ บางอย่างก็บ่ฮู้เรื่อง เพิ่นพาเบิ่งหยังก็เฮ็ดนำเพิ่นไปนั่นล่ะเอ้า นะครับช่างใหม่เราเชี่ยวชาญอยู่แล้ว บ่ว่าซ่อมแต่รถครับว่าไอ้รถแห่เราก็เฮ็ดนะครับรถแห่ นี่ครับฝั่งทางนี้ก็สิเป็นรถแห่เรา นะครับพูม่าออดิโอนะครับนี่ ต้องการรถแห่นะครับ ต้องการรถเครื่องเสียงหน่อยๆนะครับ ไปม่วนไปเล่นอยู่กลางทุ่งก็ติดต่อได้นะครับ ครับกำลังเร่งเครื่องเขาพี่น้อง เครื่องสีฟ้าว ซ่อมรถนะครับเครื่องสีฟ้าวไปส่งของครับวันนี้ก็มีส่งหลายเจ้านะครับ ก็ส่วนสิส่งแล้วก็สิมื้ออื่นบ่จักครับนี่นะครับ ส่วนสิส่งของแล้วบ่หยังมื้ออื่นมันหลายเด้ครับต้องรอเพิ่นเปิดร้านอีกนะครับ เพื่อไปฮอดนะครับร้านลูกค้าปิดจังซี่ก็ต้องได้รอล่ะครับบัดนี้ เป็นไดเย็นบ่
นะเดี๋ยวกัน
จนหนาวเล่นบ่
มาเบิ่งกับหนาวเลยนะฟังเสียง
เดี๋ยวสิไปฟังผุนน้องเบิ่งบัด
หนาวแล้วแบบ
ครับผม บ่หดบ่เอาเงินตอนนี้
นั่นลูกผ่าเลย ไอกินแล้ว
ปะโทปะโท บ่ธรรมดา เย็นครับนะครับรับประกันเลยนะครับ โอเคโอเคเย็นเย็นเย็น เนียบเนียบ เย็นครับทุกบานอยู่
นะครับมันติดอยู่แต่ว่าสายพันธุ์หมุนที่เราอยู่
นะครับ ให้สังเกตเบิ่งคอมว่าซั่นคอมแอร์นะครับทางด้านล่างนะครับกับคอมหยุดนะครับ ก็แปลว่าน้ำยาแอร์พอเด้เนาะ น้ำยาแอร์ก็ดี
แอร์บ้านนะแอร์บ้านครับค่อยหอดเพราะมันติดอยู่ข้างนอกมันสิปั่นไฟอาหารดอกเวลามันได้เลยแล้วมันสิตัดเนี่ย
แอร์บ้านจะเฮ็ดบ่นี่
แต่เฮ็ดแอร์บ้านอยู่กับติดเอง
แอร์บ้านก็เฮ็ดคือกัน
วันบ่มีเวลา
นะครับ คอมหยุดแล้วครับนะครับบ่หมุน นะครับตัวทั้งล่างเห็นบ่ครับ ตัวนี้หยุดก็แปลว่าเรียบร้อยนะครับปิด น้ำยาแอร์ไว้นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ
สอนเบิ่งยามว่ามันหัวบ่
นี่นะครับมองเติมน้ำยาแอร์
คือหมูตายแล้วก็บ่ร่วมเพื่อนก็ตัวร่วมเบิ่งเอา
อันนี้เป็นการทดสอบยังทดสอบว่าความหัวบ่หัวบ่
เออ แม่นคือจังล้อรถล่ะล้อรถยางรถไถสอนนี่คือกัน
อ๋อมี
หามันหัวมันก็นี่
ย้อนสอน
แม่นไถสอน นี่แหละบ่หัวคันหัวก็สิเป็นบูบูขึ้นคือจังลม
อันนี้ก็อีกจุดหนึ่งนะครับที่เพิ่นต้องเช็ค
ให้กับโลพออัดพอดึง มันวนไปวนมา ให้ถูก
นะครับ เช็คความเรียบร้อยที่หนึ่งครับบ่มีหัวแล้วก็สิ ส่งมอบงานแล้วบัดนี้ ไล่น้ำคอแอร์นะครับน้ำหยอดเบิ่งว่าซั่น ถ้าหัวนะครับก็สิมีฟองอากาศขึ้นมาเนาะ คือเฮา ยางรถนี่แหละครับ
คือโอลิงบ่หัวเปลี่ยนโอลิงให้ยกจุดเลยหม้องใดเป็นโอลิงเปลี่ยน
ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับไผปัญหาด้านรถนะครับ ว่าสิเป็นนะครับแอร์นะครับ หรือว่าเกี่ยวกับยางนะครับ มาติดต่อได้ครับช่างใหม่นี่แหละช่างใหม่นครศรีสมเด็จนะครับ ร้านเพิ่นก็อยู่ตรงข้ามปรีชาพาณิชย์สาขาศรีสมเด็จนี่แหละครับ นะครับ ขอบคุณหลายๆนะครับ
เอาสำหรับถนอมตู้แอร์มัน
จังไหนก่อน
อยากถนอมตู้แอร์แล่นประมาณโลประมาณ500เมตรหรือกิโลหนึ่งนะครับสำหรับไอ้
จากถนอมตู้แอร์
บ่อยากให้ตู้แอร์มันรั่วง่ายปิดไอ้ตัวทำความเย็นปิดตัวปล่อยน้ำยาแอร์รถไว้ให้มันเหลือแต่พัดลมให้ลมมันแล่นไปจนว่าฮอดหม้องจอดก็ให้มันเหลือแต่ลมมันค่อยดับเครื่องค่อยหยังค่อยปิดระบบแอร์
อ๋อ
ทั้งหมด
อืม
แต่ว่าคัน ส่วนมากเพิ่นสิเปิดแล้วก็ดับเครื่องความเย็นมันก็ยังเป็นเกาะกับเป็นน้ำแข็งอยู่ไอ้อยู่หม้องตู้คอยล์เย็นมันอยู่
อ่า อ่า
บัดนี้ มันก็เป็นจั่งใดมันเป็นคราบน้ำเป็นหยังมันเกาะกันเป็นเค็มมันเฮ็ดให้ตู้แอร์มันรั่วง่าย สำหรับผู้ใดอยากให้ระยะการใช้งานได้โดนๆครับ
คือก่อนเฮาสิฮอดหม้องจอด
งานอีกประมาณ500เมตรหรือ 200-300 เมตรแม่นเฮาปิด
อีกจัก 500 เมตร เฮาปิดตู้แอร์ไว้
ไอ้เทอร์โมสตัตหม้องปล่อยน้ำยาความเย็นมันน่ะ
เครื่องทั้ง อ่า
ให้มันเหลือแต่ลมให้มันทอ
เหลือแต่ลมเหลือมันเหลือพัดลมไว้
แม่นความเย็นมันก็สิเหลือที่มันเกาะกันเป็นก้อนน้ำแข็งอยู่ในคอยล์เย็นแอร์
โอเคโอเค
บัดนี้มันสิเป่าเป่าเป่าจนว่าเหลือแต่ลมอย่างเดียวจนว่ามีความเย็นออกกันแล้วเราค่อยดับเครื่องจอดรถ
อ่า
มันสิช่วยรักษานี่ได้รถกระบะดีแม็กผมคันนี้ตั้งแต่ซื้อมามือสอง10กว่าปีทันเปลี่ยนตู้จักเที่ยอยู่
นี่ครับนี่ล่ะเทคนิคง่ายๆครับ
คันแท้นั้นก็สิได้
ก่อนสิฮอดหม้องสิจอดจัก500เมตรเท่ากับปิดไอ้ความเย็นมันให้เหลือแต่พัดลม ทางบอก
ทางออก
น้ำแข็งมันสิมันเกาะอยู่มันสิละลายนะครับ มันสิเฮ็ดให้ตู้แอร์เฮาใช้ได้โดนนะครับ ขอบคุณหลายๆสำหรับผู้ที่มาเบิ่งนะครับ ขอบคุณหลายๆเด้อครับ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อ